โอเคจ้าอ่าหนึ่องสาครูใครใมาพี่หลงหางเดีวรอสักครูน่นเดี๋ยวราักครู่นะครับขอติดต่อที ตองีทีโอมานะคที่สอง่อบาทใช้ทัับสองน้โลกทุกบอลเนมรัตัวนโกอ Thank okay. you.